ถ่ายก่อน
ได้แค่นี้แหละ เอาหน้าติดกับแอบแอบปะปุยไว้
หนึ่งสอง โอเค
อ่า อุ้ย
ไปกับข้าวพ่อกินกับข้าวมาขอกินไอติม
อาค่ะ ไปบอก
พ่อเอาถ้วยมาใส่ต้มยำไหม
ว่า
ข้าว
ป้าป้าขาป้าป้าขอกินไอติมได้ไหมคะ
ถ้วยถ้วยกุ้งทอดอะมาใส่ต้มยำไหมสดน้ำไหม
ต้องจับไปแล้ว
อืม
ฮะอ่านเหรอ
แต่มานั่งค่ะ อย่าละเวิกลูกมา
แม่คุย
ขา
ข้าวข้าวไปขอไปกินไอติมได้ไหม
แป้งไม่กินแล้วใช่ไหม
ได้ได้ได้
หนูต้องกินข้าวให้หมดก่อน
ต้องให้หมดก่อนนะคะ
นะคะ แล้วป้าจะให้กินไอติม
ค่ะ
ไปกินข้าวก่อนไป
แป้งมา
เขาคงไม่อยากให้มันเหลือน่ะ
โอ้แม่มันขายดีมาก
คุณยอดเหรอ คุณยอดมีเหรอ
เอ็มเอ็มเอมีขนมจีนร้านข้างบนภูบนเทอร์มินอลน่ะมันมีร้านหนึ่งอร่อย
อร่อยไหม
แต่แบบ ไปแบบบางทีห้าเที่ยงบ่ายโมงก็หมดแล้วอ่ะก็เลยแบบทำไมไม่เอามาเยอะ
แล้วมันดู
น้ำจิ้มเหรอ
แป้งกินไก่ด้วยสิลูกมันหนูกินแต่ข้าวอ่ะ
ๆอืม
กินให้หมดค่ะแล้วป้าจะให้กินไอติม
อืม
ของข้าวอีกนะคะ
หนูต้องกินกลับด้วยนะ
ต้องกินข้าวด้วย
ถ้าถ้าไม่กินกลับเดี๋ยวเดี๋ยวดำ
อืม
ถ้ากินกลับตัวจะขาว
เอาข้าวไหม อืมอืมกินไก่ด้วยนะ
เห็นไหม
ทอดมันกุ้งเด้ง
แกตรงป้าข้างนอกนะ
เลยถ้าไม่กินกินแล้วกินเลย เอานั่นเสียบจิ้มเลยเออน่ะ
เลยพ่ออยากถ่ายวิดีโออ่ะ
เร็วๆไปจุ่มทอดต้นไม้เนาะ สกปรกบนระแก้วอ่ะ เติมมาสิ
ใส่น้ำแข็งให้พ่อ
วางเบาๆค่ะเดี๋ยวมัน
ทำดี
สองก้อนพอ พอแล้วครับ
ๆพอแล้วค่ะเทน้ำให้พ่อ
ใครมันทำอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอ อยากให้พี่ปันกิน
อ้าว อย่างนี้มันก็ไม่ซื้อของเซเว่นเลยสิ
ซื้อหนูติดหนูได้
อืม
แต่น้องอ่ะไม่ได้
ไม่ต้องลงไปเลยนะ
มันใช่บานาน่าอันนั้นปะ
ใช่ค่ะสตรอเบอรี่บานาน่า
น้อยไปหรือเปล่า อร่อยไหมแม่อร่อยเหรอคะ
ได้
อร่อยนะ
มันจะหลง
อะไรนะ แล้วมันไม่
สุขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
ไปเตรียมตัว พร้อมไหมปิดหน้ากากลงดิ เออไปไง
เพราะว่าอยู่
<laughs>
Enfield เด่นเว้ยเขากะเอา เค อาร์ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเด่น
อืม
แต่คราวนี้เสร็จว่ามุมกล้องเวลาถ่ายแล้วแสงมันไม่ได้ เขาก็เลยต้องมาเปลี่ยนถ่ายมุมนี้ ก็เลยกลายเป็น Royal Enfield เด่นเลย
อืม อยากเป็นแบบเหมือนสกอยอะไรเงี้ยเหรอ
เขาจะเอา เค อาร์ ตัว เค อาร์ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเด่น
ก็คือแบบดูเป็น local Thailand อะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้เป็นแบบว่าเมกงเมกันเท่ๆเป็นสไตล์แบบไทยๆอะนะ
ยุ่นยุ่นเออประมาณว่าญี่ปุ่นนะฮะฝั่งญี่ปุ่นไอ้ฝั่งไทยอะไอ้ฝั่งเอเชียน่ะ โทรศัพท์เหรอ ห้ามแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ห้ามมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเล่นมากๆก็เบื่อมั้ง
ลองกาแฟไหม
ไม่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 มีอยู่มีกาแฟกูอยู่
อันนี้กู ชมแม่กูเขาวันเกิดใครเขาก็
ว่าจะทำเสร็จแล้ว
อืม
วันเกิดใครเขาก็จะมารับกันไปกินไง
ก็เหลือแต่ผู้สูงอายุแล้วไงเขา
เออใช่
ดิวเขาก็ทรีตกันแบบว่า
กูก็ตอนแรกกูก็ว่ามันยุ่งยากว่ะ เออแต่กูว่าเออมันก็โอเคนะนานทีเจอกัน
แล้วก็พี่น้องเขาได้เจอกันเนาะ
อืม รอยเยอะลองลงขายกันก็ได้ครับ ลองลงขายกันก็ได้ครับสามพันผมว่ามันแรงไปหน่อย ผมเอาสองพัน แรงกว่าสองพันสองพันสามแล้วกันครับโอ้สองพันสองเร็วเยอะไป
นั่งเขียนไปสิลูก
อ้าวมึงไม่ได้ลงเหรอ ให้ปันลงครับ เอ้ยนิดเดียวเนาะกูคิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะแฉะนะ
บอกแล้วมันเด็ก แอบถ่ายรูป ฮ่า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 
โอ้ตาย
ฮ่าฮ่า
เจอพี่แน่ เอ็งเจอที่แน่
ฮ่า
โดนคอมโบนรกแตก พี่ใช้ตัวนี้ปุ๊บรู้สึกโลกจะแตกเลย โอ้ย
จะเอาแต่เตะหนูใช่ไหม
พ่อไปไหนแล้ว
เฮ้ อีกรอบนึงอีกรอบเดียวอีกรอบ
อุ้ย
อีกกี่รอบ
เตรียมตัวนอนนะ
โอเค
หมดไหม หมดไหมอ่ะ หมดไหมครับ
ไม่ได้ เข้าจบ เกือบเข้าแต่ดีไม่เข้า
อุ้ยไอ้นี่ก็สับยิงอย่างเดียวเลย
อ้อ อ้อ อ้อเว้ย
เร็วดิ
กด X ครับ อ้าว เสร็จ เฮ้ย
เฮ้ยเกือบแต่ออก
เดินไป
พวกคุณจำสแกร์
ไม่หรอกไม่มีหรอก เราไม่มีจำสแกร์
บอกแล้วไม่เชื่อ บอกแล้วไม่เชื่อ
ตกใจไหม ตกใจไหม
บอกแล้ว
พี่จะมายิงยิงยิง
อีกอันหนึ่ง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 อีกอัน ไปตาแป้ง
หนูอยากให้พี่เล่นอีกรอบนึง
โอเคพี่ปันเล่นอีกรอบหนึ่ง ยิง ยิงสุดยอด ก็มาดีครับ
พี่พูดเยอะก็มาดูว่า
อืมมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
ไปได้หรือเปล่าไว้ลุง
กระโดดข้ามมาเลย
กระโดดข้าม
เอ้ย
อู้อ้าว
เฮ้ย ยิ้ม หุบปากอ๊บ อ๊บ หนึ่งสองอึ๊บยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้ม
โอเคไปไปไป
อ่ะเปลี่ยนชุดเลย
เอาแม่ แม่เดี๋ยวแม่กดตรงนี้ให้ก่อนเลยนะ จะได้แม่จะไม่
เก็บใส่ถุงให้เขาดีๆเด้อ
เจ๊มีถุงอะไรนะ อุ้ยถุงใจเย็นเอาหักของเขา
จะหาของละ
สุขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
โอเคไหมลูก
เส้นอย่างเดียวจะกินหมดแล้วเนี่ย เอาใจสุดฤทธิ์
อ่ะ มันสนุกเหรอลูก สนุกไหม ไม่ได้มันจะพัง
นี่ แล้วโทรศัพท์หนูล่ะ
โอเคขอบคุณครับ กินไหม อ้าว
ไม่ไปลองอีกแล้ว
อุ้ยดูดี
อืม
เนื้อวากิว
ว่าไทย ของแกก็น่ากินนั่นน่ะ
อร่อย
ไม่ไหว ไม่ใช่ไม่ไหวลูกบ่นแล้ว
เช็ดปากด้วยครับ เอากระดาษเช็ดปากด้วยครับ
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวบายหมดแล้ว
แม่ก็อร่อย
อืม
จุกเลยกู
อร่อย
แกต้องชอบแหละมันหวาน ฉันต้องบอกว่าเผ็ด อืมนี่มันถ่ายพ่อกับแม่นะกดแล้ว เป็นไรลูก
ไม่รู้อ่ะตัวละคร คิดแล้วก็
อืม
ห้องนี้โคตรดีเลย อุ้ย
ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่ามันมันหวานฉัน ฉันต้องเผ็ดกว่านี้
หวานฉ่ำ
ต้องบอกเขาเผ็ดๆอ่ะ
ใช่ แกกินได้เลย
อืม
ดูดูพี่ดูพี่เป็นตัวอย่างน้องดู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 ไป
ยิง แปลงตั้งป้อมเลยครับ เออตั้งป้อมซูมยิงเลย นะ
เอา
เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
พี่เราพี่ มาเป็นชุดอ่ะมาเป็นชุด
เออนั่นแหละยิงมาเรื่อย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 
เอออ่าตาย
เอ้ย ได้เว้ยมันได้เว้ย พวกเรามาช่วยเต็มเลยเนี่ยพวกเรามาช่วยแล้วสู้มัน
เดี๋ยวช่วยพวกพวกเราช่วยแล้ว อุ้ยทำได้ตัวใหญ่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 พี่ อุ้ยยิงไอ้แก่ตาย พี่ขอตัวใหญ่คนเดียว โอ้ ตัวใหญ่ตายแล้วเหรอ
ตัวใหญ่เป็นแท้งลูกตัวนี้เป็นแท้งไม่ได้เป็นบอส เป็นสายแท้ง
ทำไมหนูเดินไม่ได้
สาย support หนูเดินไม่ได้เพราะหนูตั้งป้อมอยู่ค่ะหนูต้องกดสามเหลี่ยม
อ่ะ
เออ L หนึ่ง R หนึ่งก็ได้นะลูกพี่ปันสอนน้องด้วย L หนึ่ง R หนึ่ง
เอาหนึ่งอันหนึ่งเป็น skill
ตัวได้ วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป
เดี๋ยวจะขอตาย
รอก่อนรอรอเลือดขึ้นก่อนลูก อ่าพี่ปันมาแล้วพี่ปันเลือดมาแล้ว พี่ปันลุยต่อ
หนูขอเราเลือกก่อน
รอเลือดก่อนหนูจะตายรอเลือดหลบมาก่อนลูกหลบ รอให้เลือดมันฮิวก่อน มาแล้วเลือดมาแล้วแป้ง
ไม
ตั้งป้อม่ตั้งป้อมอ้าวตายแล้วตัวใหญ่ตายแล้ว
สวยพี่
เอาควันควันหลบมาหลบมาควันพิษควันพิษแป้งหลบมาควันพิษ
มันไม่กลัว ตัวที่แกชอบใหญ่แต่พี่ก็ชอบเหมือนกันอ่ะ อ้าว เก็บของเอาจะเป็นจะตายไม่สนครับเก็บของแล้วไปยิงมันก่อน นี่ไงแม่เนี่ยแม่ตัวตัวสี
ว่ามันบอกแกเป็นตัวสีขาว
นี่แหละตัวนี้ดูดูดู
หนีแล้วแม่วิ่งหนีแล้วลูกแม่วิ่งหนีแล้วไปยิงแม่เร็ว ไปยิงแม่เร็ว
เอ๊ะบ้าเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
นู่นเหรอนู่นเหรอ น่ารักออก
ไปยิงแม่เร็วแม่หนีแล้ว
แม่ไงก็แม่ทำเหรอ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ดำดินด้วยด้วยเว้ย เอา หายไปไหนล่ะ
อุ้ยได้ยินเสียงคน
เฮ้ยแม่อีฟดำดินหายไปเลย
ไม่รู้
แม่อีฟหายไปไหนช่วยบอกหนูมาหน่อยสิ แม่บอกว่าบอกไม่ได้แล้วลูกจะรู้แล้วจะบีบแม่ตะ
สนุกไหม อือฮึ
ไอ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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  นี่ไง ทำไมไม่หลุนนะ
จะตาย
ทำไมไม่หลุนนะ
อืมทำไมไม่หล่นใช่ไหม
อย่าโกงหลาน
อันนี้ยังไงป้าก็ทำหล่นอยู่ดิ ไอ้ไอ้ไอ้มันหล่นแล้วมันหล่นแล้ว
ทำไมไม่หล่นนะทำไมไม่หล่นนะ
เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืม
ทำไมไม่หล่นนะทำไมไม่หล่นนะอ้าวโอ้อะไรวะ อันนี้แหละอันนี้แหละ อย่าจับสองมือนะอย่าจับสองมือนะ
โอเคโอเค
อืมอืมอืมอ
อืมื
ม
ดีนะยังลาดอ่ะ
รีบรีบทำ
ดีนะเนี่ยยังลอก ทำเลย ไม่เป็นไรหรอกเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะพอ
เอาใหม่
พอแล้ว พอแล้วค่ะ
ไม่
พอแล้ว
เอาใหม่
โดนเล่นเหรียญ เฮ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่า
เรียน หนู
ตัวพอ
ลองตั้งป้อมสิ
เอ้าพี่เหรอตัวพี่เหรอโทษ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  ตัวพี่ก็ไม่บอก มาดิมาดิ โหลดมา
ตั้งป้อมยิงเลยพี่บัน
หนูก็ตั้งป้อมยิงได้
อ๋อพอเวลากดอันนี้มันจะยิงแรงขึ้น อืม เออโหปะแปงยิงเป็นปืนกลเลย พี่ปันวิ่งไปเอาเหรียญมาแล้วลูก
เว้ย
<laughs>
รอพี่รอพี่ เอ๊ะ นี่ด้วยครับดูดิครับ เอ้ยเจ็บ ถ่ายอะไรไปเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยจะอ่านไหมเนี่ยหนังสือเนี่ย
หนึ่งทับห้าค่ะ องศาปหนึ่งทับห้า
สกายปหนึ่งทับสี่ผู้ปกครองมารับ
สกายปหนึ่งทับสี่ค่ะสกายปหนึ่งทับสี่
ชมพูปหนึ่งทับหกลูกรถมารับประตูหน่อยรถมา
พุทธชมพูหนึ่งทับหกค่ะพุทธชมพู
น้องโอโซนน้องอาวีลูกน้องโอโซนน้องอาวีผู้ปกครองมารับแล้วครับโอโซนอาวี
หนูน้องไปดูเรา เป็นไรเมื่อกี้
สกายปหนึ่งทับสี่
ฮะ
เมื่อกี้เป็นไร
ค่ะสกายปหนึ่งทับสี่
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไร
ไม่รู้
พุทธชมพูปหนึ่งทับหกค่ะพุทธชมพูปหนึ่ง
เห็นบอลแล้วอยากเล่นเลย
วันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
ทับหก
ภาษาอังกฤษสอบปันดา
เจต้าปสองทับหกค่ะเจต้าป
มัน
ได้อะไรครับ
สองทับหก
มันมีข้อละสี่หรืออ๋อปันได้สี่สี่เต็มไม่ได้สี่เต็มยี่สิบนี่ปันได้ประมาณ สิบสี่เต็มยี่สิบ
กันปหนึ่งทับเจ็ด
อืม
แล้วก็
ค่ะกันปหนึ่งทับเจ็ด
อีกอันนึงได้เต็ม
อืม วันนี้จะไปเรียนไหมมีพิเศษต่อไหมนี่
อาริยาปหนึ่งทับเจ็ด
ดูดิป่า ธรรมชาตินะ ธรรมชาติไหม <laughs> มัน
เฮ้
นั่นหนึ่งสอง
เย้